รบกวนครับ อันนี้หน้าคำถามน่าจะเป็นของใครดีครับ ผมไม่เคยติดครับ <chuckles> รบกวนสอบถามหน่อยครับ บ้านผมเป็นไฟ 3 เฟส ตู้ 63 แอมป์ ติด wall charge Tesla 2 ตัวจะเป็นปัญหาไหมครับ
ตู้63แอมป์หมายถึงว่าไฟเข้า63แอมป์3เฟสเหรอครับ
เออ จริงๆมันต้อง 100 แอมป์หรือเปล่าครับ ทุกทีเวลาไฟมันเข้า
ใช่ใช่มัน30/100หรือเปล่าครับ3เฟส มันก็จะมี15/45
อา
3เฟสอันเนี้ย ต้องดูต้องบอกงี้ครับตู้ชาร์จเทสลาเนี่ยครับมันกินไฟที่32แอมป์ ถ้าคำนวณแล้วมันไม่เกิน32แอมป์เนี่ย ติดได้ถ้าเป็น1เฟสนะครับถ้าเป็น3เฟสเนี่ย15แอมป์3เฟส
อ๋อ 15 แอมป์ 3 เฟสนะครับ
ก็ได้
ทุกคนจดไว้นะครับ
ครับ
คือถ้าเป็นตู้ 3 เฟส คือไฟจะเหลือ 15 แอมป์ 3 เฟส แต่ถ้าเป็นตู้ 1 เฟส ก็คือต้อง 32 แอมป์
ใช่ครับคือมันกินไฟ32ครับเราจะเดินเข้ามาอันนี้ถ้าผมผิดพี่ต้นแทรกได้นะครับ <laughs> พอดีที่บ้านผมอ่ะที่บ้านผมติด1เฟสครับผมติด
อ๋อครับ
คือเทสลามันติดได้ทั้ง1เฟสแล้วก็3เฟสครับ
ๆถูกต้องครับ
อา
ไอ้ตรงเนี้ยผมว่ามันมีค่า value อยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเอาในรถจะโชว์16แอมป์มันส่วนใหญ่มันปัดอะครับมันเป็นจุดแล้ว Tesla จะไม่โชว์จุดทศนิยมเวลาชาร์จครับ
อา
ประมาณนั้นครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าระยะตรงเนี้ยพอๆนะสำหรับใครที่จะติด
งั้น
wall charge Tesla 2ตัวผมก็ว่ายังพออะแต่ว่า คุณจะชาร์จพร้อมกัน2คันเลยเหรอ
อืม
อาจจะเอาตัวหนึ่งปรับต่ำลงมาหน่อยได้ไหมครับ ปรับตัวหนึ่งต่ำลงมา
อ่า
เพราะมันตั้งแอมป์ใน Tesla ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตั้งในรถตั้งในแอปก็ได้ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับใช่
เพราะว่าถ้ามันดึง
อะฮะ
2 คันพร้อมกัน ก็เป็น 30
64
64 แอมป์
3 เฟส3เฟสยังพออยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นเขาบอกว่า3เฟส63แอมป์
อืม
อ๋อ
ใช่ครับ
อืมๆ
อา ครับ
งั้นก็จะพอนะครับ อันนี้ก็ถือว่าพอ แต่ว่าต้องติดต่อช่างไฟนะครับ ประเด็นสำคัญคือผมอยากจะย้ำให้ทุกคนรู้ อย่าใช้อุปกรณ์ราคาถูกครับ ถ้าอะไรที่ อย่างเช่น มีปลั๊ก National กับปลั๊ก Vina อะไรเงี้ยนะครับ คุณล่อปลั๊ก Vina เลย อันนี้ก็จะเหนื่อยใจหน่อยครับ
อันนี้
<chuckles>
ครับอันนี้ขออนุญาตเพิ่มให้นิดหนึ่งครับคุณบิงครับ
อืม
อาครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนาะพอดีผมอยู่ต่างจังหวัดผมไม่มั่นใจว่านครหลวงมีไหมแต่คิดว่ามีเหมือนกัน เขาจะเปิดโครงการที่จะสำรวจบ้านที่มีรถยนต์ไฟฟ้าเขาจะเข้ามาตรวจสอบให้นะครับว่า ไฟเราอะเพียงพอไหมแล้วติดไปแล้วเนี่ย เราขาดเหลืออะไรเขามาวัดให้ผมเลยนะที่บ้านเลยนะว่าเนี่ย
อืม
สายดินลึกไม่พอ ยังมีความอันตรายอยู่หรือว่า
โอ้โฮ อา
จะต้องเพิ่ม over under voltage ตรงไหนเขาจะมาสกรีนให้เราเลยครับ แต่เขายังไม่ได้บังคับเราทำนะแต่เขาจะแจ้งเราไว้ว่าถ้าอยากได้มาตรฐานเนี่ยคุณทำตามนี้ตามนี้เพราะอีกหน่อยเนี่ยพอรถไฟฟ้ามันเกิดขึ้นรัฐเนี่ยจะต้องมีการบังคับตรงนี้ครับไม่ช้าก็เร็ว
อืม
เพราะว่ามันจะเกิดปัญหาขึ้นว่าถ้าคุณติดตั้งไม่ได้มาตรฐานแล้วไฟไหม้ ไฟเกินแล้วไหม้มันไม่ได้เดือดร้อนแค่บ้านคุณเอง บ้านคนที่อยู่ข้างๆที่เขาอาจจะไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าเขาจะซวยไปด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าถ้าไหนๆจะติดแล้วอะ
เออ
ไปขอความช่วยเหลือจากทาง MEA หรือ PEA เข้ามาตรวจสอบก่อนดีกว่าทีเดียวจบเลยครับเพราะว่าหลังพอออกกฎหมายมาบ้านคุณผ่านมาตรฐานอยู่แล้วคุณไม่ต้องจ่ายเงิน2รอบครับ
อืม
อืม
ประมาณนั้นเลยครับผม
ใช่ครับ
อันนี้เห็นด้วยนะครับ
ส่วนนครหลวงส่วนนครหลวงของผมนะครับก็เขามาตรวจให้ไหมเขามาตรวจนะครับเพราะว่าผมไปขอมิเตอร์ไฟเพิ่มนะครับพอไปขอมิเตอร์ไฟเพิ่มเนี่ยเขาก็ถามแล้วว่าไปทำอะไรบอกว่าที่บ้านจะใช้รถไฟฟ้าตอนนู้นนะครับแล้วเขาก็ให้คล้ายๆกับเป็น manual มา ว่าจะต้องใช้สายไฟเบอร์อะไรทั้งบ้านนะครับสายดินลึกเท่าไหร่ ตู้แอมป์ต้องเป็นสเปคแบบไหนนะครับมีตัวกันดูดตรงไหนบ้าง อันเนี้ยเขาให้สเปคเรามาแล้วเราก็ไปคุยกับช่าง พอช่างมาเดินสายเรียบร้อยปุ๊บก่อนที่เขาจะมาเปลี่ยนมิเตอร์ให้เราเนี่ยครับเขาจะมาสำรวจที่บ้านเลยว่าสายไฟถูกเบอร์ไหม ตู้เมนถูกต้องหรือเปล่าตามสเปคที่เขาเขียนมาแล้วก็สายดินลึกพอหรือเปล่าคือผมเคยเจอที่ ตรงที่ชาร์จเนี่ยผมติดตัวกันดูดเล็กไปหน่อยเขาก็เฮ้ยเขายังไม่เปลี่ยนมิเตอร์ให้นะอยู่ไปเปลี่ยนกันดูดให้มันตัวใหญ่กว่านี้หน่อยให้มันรับแอมป์ได้เยอะกว่านี้หน่อยแล้วเดี๋ยวเขามาเปลี่ยนพอเราเปลี่ยนแล้วเราก็แจ้งเขาไปนะครับเขามาตรวจสอบทีเขามาเปลี่ยนมิเตอร์ให้เราอันนี้ก็เป็นมาตรการของทางการไฟฟ้านครหลวงนะครับ
อืม
แจ้งฟังครับ
ผมเห็นด้วยกับพี่ๆทั้งสองว่าควรเอาการไฟฟ้านครหลวงหรือว่าคนที่มีความเชี่ยวชาญมา inspect บ้านนะครับเพราะว่ารถคุณเนี่ย ราคาเป็นล้านเลยอะถ้ามันไหม้ขึ้นมาผมว่ามันไม่มีความสุขกันหรอกแม้กระทั่งตัวผมก็ไม่มีความสุขที่ได้เห็นข่าวพวกนี้
อืม
เพราะว่าเราก็ทำเพจคอนเทนต์ว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันปลอดภัยแต่ถ้าเกิดคุณใช้อุปกรณ์ที่มันไม่ได้มาตรฐานน่ะมันก็ทำให้รถไหม้บ้านคุณบ้านคุณก็พังไปด้วยดังนั้นเรื่องนี้ลงทุนเพิ่มเสียเวลาเพิ่มอีก2วัน3วันในการติดต่อแล้วก็อาจจะมีการ
ครับ อืม ใช่
ใช้เปลี่ยนถ้าเขาแนะนำให้เปลี่ยนสายไฟเปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนเถอะครับเพราะว่า ยังไงคุณก็ได้ใช้รถที่มันถูกกว่าการเติมน้ำมันไปเรียบร้อยแล้วอะคุณอย่าประหยัดเพิ่มเลยก็คือจ่ายให้มัน
ใช่
คุ้มสมน้ำสมเนื้ออะครับคืออุปกรณ์อะไรที่มันต้องจัดเต็มอย่างเช่นเรื่องสายไฟก็อาจจะต้องใช้เบอร์ใหญ่กว่าเดิม จัดเลยทองแดงต้องคือถ้าเกิดเป็นสายไฟก็คงจะเป็นทองแดงไม่ใช่ THW ที่เป็นอลูมิเนียมอันนี้มันก็
ครับ
ต้องรู้อยู่แล้วอย่าไปลดสเปกเขาไม่งั้นมันจะมีปัญหาตามมาทีหลังนะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับแล้วก็ น่าจะตอบปัญหาทุกคนได้นะทั้งกับพี่ต้นแล้วก็พี่อาโตะได้ตอบคำถามทุกคนไปแล้วนะครับเดี๋ยวผม
ครับ
ขออนุญาตไปต่อกันเลยนะครับ